สวัสดีครับ สวัสดีเบิดมื้อละมื้อนี้ นี่ครับ ข้าวปุ้น ขนมจีน <laughs> อ๋อ เอาใหม่ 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 คัท สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับน้ำยาขนมปุ้น
ขนมจีน
อ๋อ ขนมจีน ถูกแล้ว <laughs> น้ำยาข้าวปุ้นนะครับพี่น้องเนาะ วันหยุดนะครับ เมนูวันหยุดนี่ ขาไก่เน้นๆ นะครับ ภาษากลางเพิ่นนะ ขาไก่ ถ้าบ้านข่อยก็ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่เน้นๆ เลือดจุใจ นี่ขนาดยังบ่ใส่ลูกชิ้นนะ น้ำสิล้นหม้อเลยพี่น้อง นี่
ได้เปลี่ยนหม้อรอบนึงแล้ว
บอกให้ยืมหม้อวัด ยืมหม้อวัด
ยืมหม้อวัด
ยืมหม้อวัดไปสิยาก ตักไปส่งเพิ่นอีก
ส่งให้ ไม่ออก
มัคคทายกเลย นี่ครับ สดๆ นะครับ มื้อนี้เนาะ แลงๆ เฮ็ดกินยามแลงๆ นี่ครับ มื้อนี้ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง นี่ นัวๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับเนาะ ไปพ้อกันตอนกินนะครับพี่น้องเนาะ EP ต่อไปครับ สำหรับ EP นี้มาสั้นๆ นะครับ ยังบ่ทันได้ปรุงคักปานใดครับ ให้แม่ครัวเพิ่นจัดการรังสรรค์เมนูสุดแซ่บสุดนัวครับ ฝากต้อนพี่น้องคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ